ดีค่ะ
เอาข้าว
ค่ะเท่าไหร่ดีลูก
อ้าว ฉันนึกว่าเธอกินกึ๋น ป้านาบอกว่าให้ฉัน บ่ให้ฉันกิน
ฮะ
ป้านาบอกว่าบ่ให้ฉันกิน
อยากท้วงซื่อซื่อนี่ล่ะ เห็นผู้เฒ่าเขาเว้ากันแบบนั้น
มันหยาบ
ถอยไปดีดี ตกนั่น
เบิ่งอยู่จ้า
สิได้เหมาผักเขานั่น บ่กินนำเด้อผัก
เอ้า
เหมาไปผู้เดียวโลด
สิให้เธอกินนำ ขอบคุณค่ะ
ผักบ่
บ่
เอาเอาผักด้วยไหมลูก
บ่จ้า <laughs> เอ้า แม่อันหนึ่งเลาว่าผักบ่ เลาว่า บ่ ก็เลยว่า ที่ไหนได้มันเป็นผักบ่
จักแหล้ว
เออ
บักอืออยู่ไส
ฮะ ไสล่ะบักอึ หนูยังบ่เห็นบักอึอยู่ ตลาดศรีสะเกษตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอรัตนบุรีนะคะ
เอาเราย่างจนกลับแล้ว
อุ๊ย
ตลาดศรีสะเกษอิหยัง
มี บ่แม่นศรีสะเกษ
เจ้าเว้าหว่างหั้นนี่
อยู่ศรีสะเกษแบบนี้ก็มี ก็เลยบอกว่าอย่างงี้ พี่หมอนมีสลัดผัก พี่หมอนมีสลัดผักด้วยนะ
บ่กินผักก็ยังว่า
แม่ยุ้ยมีสลัดด้วยนะคะ
บ่ได้
ไม่กิน
อ้าว
ประโยชน์
แม่ยุ้ยก็บอกว่าเบื่อแล้วโอ๊ย
แรง
ตายแล้ว
หือ
แม่ยุ้ยก็บอกว่าเบื่อแล้ว
ผัก ทำให้ร่างกายแข็งแรง ไม่ยุ้ยเบื่ออะไรสลัดผัก
ใช่ ผักบ่ แม่น้อยผักบ่
ห้องพอที่ตา
อุ๊ย ปลาส้ม เฮ้ย นี่ปลาส้มนี่
อืมตัวละสาม
อุ๊ย เลิศ ปลาหยังนี่ ปลาขาว
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
แล้วปลาส้ม
ก้างหลายบ่นี่
อันนี้คือปลาอะไร ปลาเนี่ย
ปลาสวาย
ปลาอะไรบ่
อร่อยได้พี่หมอน
ปลานามา
อันนั้นปลาสวายแล้วหนูก็จะมีพวก
แม่คะ เอาปลาส้ม
ท้องพ่ออาชิตาเป็นแบบนี้
หนูสิกินนี่ล่ะ
ในนี้มีลูกบ่ พ่ออชิตะคือมีท้องป่อง
ใช่นั่นดูสิไปไหนแล้วล่ะ
มันไข่
เลากินข้าวหลาย พ่ออชิตะ เลาบ่ได้มีลูก สรุปว่าเอาบ่นี่
เอา เอา อยากกินแหม ปลาส้ม
อันนี้ถุงละสิบบาท
อันนี้คืออะไรอะ
ปลาส้มสวาย
ปลาส้มสวาย
อันนี้ปลาตะเพียนสามห้าสามตัวร้อยอันนี้ปลาส้มดิบราคาเท่ากัน
บ่
อันนี้ปลานิลข้าวคั่วปลาเจ๋าธรรมดา แล้วจะมีปลาส้มจีน เอ่อปลาจีนข้าวคั่ว
อืม บ่เอา
แล้วก็หมกไข่ปลา แล้วก็ปลาเด็ดเดียว
คุณแม่เรากินได้แต่เป็นปลา ข อันนี้
ปลาจี
โอ๊ย เดี๋ยวๆ
มันมีหลายราคา
บ่
มีสามสิบสี่สิบกับสามห้า
เอา เอาตัวนี้ล่ะ
เอาตัวเดียว
สามห้าบ่ บ่มันกิน
สามห้าสามตัวร้อย
มันกินบ่หลายแหมเอื้อย <laughs> มันกินบ่หลายจ้ะคุณพี่
จ้า
อยู่กันบ่จัก ไปขอต่อค่ะ ไปเลาะต่อจ้าพี่น้อง ผักบ่ ผักบ่ อุ๊ย นี่เด้เห็ดอันนี้แหม
เอาเสืออมใส่บ่
บ่บ่ย้านพ่อบ่ย้าน
โอ๊ย
ไม่น่าจะทงจ้ะ
ผักบ่ ผักบ่
เอาอีก เอาสอง ไม่เอากบปะ
กบพวกนี้มันกินคนได้เลยนะมันตัวใหญ่มากเลย
อุ๊ยมันโตใหญ่แท้
มันบ่กินดาวมึงไปแยมแล้ว
มีน
มันบ่กินเฮามันก็สิกินมันแหม
เขามีเขามีเขาไปซื้อหยังไปอย่านั่งซื้อไปหยัง
นี่ไงไปแกงหรอ
ซื้อแล้วซื้อ
แกงแกงเห็ด
ไปมาของเรามีแต่หนามอยู่นี่นี่
เอาได้อยู่
อุ๊ย ตำหน้าพี่ว่าหั้นเด้งเลย
ซื้อแล้วไหมเดี๋ยวพวกกลับ มาคุยกันก่อนนี่
ก็คือ
ซับซ้อนนี่เลยปะ
สร้างเลยบ่
วันนี้เชฟเชฟ
ไม่ใช่บัก
เอาได้เบิดแล้วบักเออก็ได้ไปแล้ว
มาบวบได้ไป บวบ
บ่ได้ได้บักบวบน้องไม้ได้แล้ว
มาบวบ
นั่นได้บวบ
ทีเล็กได้แล้วผักขาได้แล้ว
เหียน
พอที่ตามันแก่หรืออ่อน
มันกินได้อยู่ดอกพอดีแหละ มันหลายคนนี้ก็มาขัดผิว
แกหรืออ่อนมันเกิดมาทันเท่าดอกที
มันจะบ่ทันเต้ยลา
เอาแล้วสิไปทางไหนล่ะ
พอที่ตา
มาสิท่านไหนท่านไปก่อนนะ
พอที่ตา
พอที่ตา
มันแก่หรืออ่อนแก่หรืออ่อนก็ตามเกิดรุ่นเขาอยู่
นี่ดิยี่ต้นไหนนี่ตะไคร้
ไปบ่อนบ่ไปบ่อนหมอล
มันมี
ส้มปลาน้อย
นี่ตะไคร้นี่ตะไคร้นี่ใบเตยนี่
แจ้งเฉย
แล้วยันไปเตยล่านี่
ลวง ลวง
ยี่บ่ท่านบ่อยสิริใช้เนี่ย
ศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่เบื่อแฮง
เอาทุกอย่างไปดูที่เฉยๆไหม
เออ เดินก็ไม่ได้พ่อที่ตาเนี่ยรู้ว่าหนัก
มันยี่บ่ท่านบ่อยสิริใช้
เออ
โอ้ยขันเป่าไรกูมาถึงวัน
หมากบ่แกบ่
บัว
ไปบ่อนอาหารบ่เตยล่านั่นเพิ่น ซื้อถ่านกลับไปได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ซื้อถ่านกลับ
สิไปย่างหยัง
เขากลัว
สิเผา คือเว้าเลิศแท้ เพียวฟังไว้เด้อ อั่น อั่น หมอนอิงว่าสิซื้อถ่านกลับบ้าน เอาไปเผาผัว ตลาดนี้คือปลาทูหลายแท้
ในกองบ่
มันมีป้าอันนั้นอยู่เด้
แม่หน่อยถ่ายรูปแหน่ค่ะ
แม่หน่อยหรือน้องคะ
โอ๊ย เบิ่งกล้องค่ะลูกสาว
มีป้านั่นอยู่เลยแม่หน่อยป้าขาวอยู่
นี่ใส่
อยากป้าอย่าง
ท่านเอง
อุ้ยพระเอกเอิญแม่หน่อยว่าแม่หน่อย
อำเภออะไรนะยะโสพ่อเอง
แม่หน่อย
อ๋อวังปะ
เตงเนี่ย เอิ้นว่าตะเอง
แม่น้อย
เตง ตะเอง
ไม่โน่นไม่หน่อยคือใจพักบอน่ะ
ผักบ่ เขากินจั่งใดอะ
คืออะไรอะ
พักบอ
พ่อถ่ายรูปให้หน่อย
เขากินจั่งใด
คืออะไรปักหมก
ก็ผักบ่
ก็พักบอไง
ติ๊งติง ติ๊งติง ติ๊งติ๊ง ติ๊งติง ติ๊ง ติ๊งติ๊ง ติ๊งติง ติ๊งติ๊ง ติ๊ง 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 ติ๊งติ๊ง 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 ติ๊ง ติ๊ง
ติงลิงติง
ผักบอน เอ้า
ผมยังเอาผักเขียเหลียดด้วยลูก
อะไรนะพ่อ มันคืออิหยัง ผัก ผักบ่อน่ะ
น่ะพักบอแม่
ผักบ่อ หมดแล้ว
หาบ่ได้
บอไม่หน่อยสงสัยว่ามันคือพักหยังจ้ะ
ผักบัวผักแม่น้ำมูลจ้ะ
ผักชีบอ เอาอยู่บ่พัก
มันคือผักอิหยัง
อุ้ยครบหน่อยๆ
มันกินสดสดเลยได้บ่
น่าไปรักผักคนกินแล้วได้บ่ กินสุดเลยน้องกินกับปน
โอ้จะปนกับตำสมตำได้หมดลาบก้อย
มันเป็นรสชาติแบบไหน มันออกผัดผาน้อย
จืด
หอมนิดๆหน่อยๆ
เจ้าเสื้อขอยละบอว่ามีผักบอบัดนี้
ผม น้อย
ๆลองบอ
มันบ่ได้มีสารพิษหยังดอกอยู่กับน้ำบ่ได้ฉีดยาหยัง
เพิ่นปลูกบ่แม่
จ้า
ๆผมลึก
มีขมนิดหนึ่ง
ๆอ่า
นิดน้อยเท่านั้นล่ะ
เอาบอกกัน
มีแต่แถวโซนบ้านเราน่ะบ่แม่
แม่นน้ำมูลน้ำมูลทาดยาวทาดยาว
น้ำมูล แม่นบ่
คนใต้
อ๋อ
ไปเล่นไปเล่นมาแม่นบ่นี่ไปเล่นมาลำ
คุณเอาเขียเหรียญมายัง
มาแต่หนองสองห้องจ้ะ
ทางไหน
อั่น ขอนแก่น
อ้าวโตโอ้ยแนมแนมเบิ่งอยู่คือสาว
เอามา เอามาใส่รถคันเดียวกัน
อิงแต่
ผักบอ
ผักบ่เขาเบิดแล้ว
เอาพูดแล้วพาบัวไป
นั่นเด้แม่ว่างหั้นเลาเอาผักบ่อไปแล้ว
ผักบอคืออะไร
ก็ผักบอไง ไปแล้วแม่เอาไปแล้ว
ก็รู้แล้ว
ไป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 
โอเคค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้าอ๋อ
เพลง
โอเคค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย
ภาวนา